จอด
ไปจอดคือจั่งสิจอดนี่ พี่ป่าบักถั่วนี่ นี่มีสวนผักต้องเฮ็ดจั่งซี้มีมีสวนบักถั่วเพิ่น
เฮ้ยพระ พระ พระพนมาธุดงค์
ตัดไม้ไผ่เฮ็ดคาดเปียงเฮ็ดร้านบักถั่วเราเปียง
ใส่พระนั่นนะพ่อ
ยี่สิบสี่ล้านดวงตาขอบคุณค่ะ Welcome to Subscribe to Welcome to
เราต้องลองทำหน้า ไปแล้วเดี๋ยวมันจะทำเป็นกล่อง
ช่องแม่โบต้าเด้อ to Lifestyle ช่องแม่คิดครับเว้าบ่ออก ต้า Family นะคะ Welcome to Subscribe เด้อพี่น้องเพิ่นว่าเทวดาเมืองนอกมาให้เว้าภาษาปากีสนำเพิ่นแหน่
ถ้าไป ไปแล้ว ไป
Subscribe อะจึกอะจึกเด้
แล้วแบบพุทธก็เต้นเดี๋ยวต้าก็เต้นแล้วพุทธก็เต้น
อ
มาแล้วกล้องมันก็ไหลมา
โอ้เจ็บเล็บ
ที่ควรเอาเถอะ
จะเต้น
โอ้ยคักแน่โพดก็ลงไปก็บ่ไปดิมันบ่ไหวแล้วแต่
เนี่ยว่า
มันบีบขวดน้ำหรือเปล่า
ถ้าก็บอกว่า
<laughs>
ยังไง
เนี่ยวันนี้
ยืนเหี่ยวก็เหี่ยวคักโพดยืนอยู่คูแตกพงพงออกเลยแต่โดนๆมันก็บ่โทรมาบอกติว่าปานว่าขวดน้ำแตกเอาโลด
เมื่อไหว สมบอกว่า
เพื่อเคลียร์
สมบอกว่า
ไม่มันไม่ตกนะ มันพุ่งเหมือนขวดแตกอ่ะ
สั่งว่าตาบ่มื่นเนาะ
เป็นไรแม่
ไอ้ว่า
เป็นไร แม่หนูจำนะ
มันไม่เหมือนคนฉี่นะ มันเหมือนขวดน้ำแตกเลยพุงพุงพุง
บ่ ปานบอกว่าตาบ่มื่นโจ
ขี่บ่
เออ
ขี่บ่
เออ ขนาดมองไกลๆยังเห็นขนาดนั้นเลย
มันขี่ ขี่ปู
พันพันเขีย
ด
ขี่หรือขี้
เหี่ยว
ขี่ ขี่
ยืนสัตว์ดองดองอยู่ หนทางโลดบ่แม่นผู้เฒ่าซ้ำแหม บ่แม่นสายยุ่มก็บ่แม่นว่าสายยุ่มบ่ดีก็คนโนอีเหี้ยนนี่ว่าหั้น คักโพด
แม่ครับ แม่ครับแม่ครับผมอยาก
ครับ
เหลือได้เท่าไหร่
กินไก่ เค เอฟซี
ฮะ
เหลือเหลือเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดหนึ่งเอาพี่น้องแมว
โอ้ยอย่าเพิ่งอัดไว้ก็ได้อัดคลิป
อาชีพไสอีก
คลิปว่าไทยนำเจ้า
เดี๋ยวให้มันได้จักสิบห้านาทีก่อนไปแล้ว
ไปอัปโหลดคลิปแหม
เออสามสิบได้อยู่ดอกสิบห้าค่อยบ่ได้
โซ่ความงาม มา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  มาเล่นดีๆนะไม่เล่น
สิบล้านดวงตาขอบคุณค่ะ เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe
โอเคอย่าเล่นนะ
บ่อยากลงไวแหมถ้าลงไวมันได้น้อยถ้าอยู่ชั่วโมงหนึ่งมันสิได้สามสี่ร้อยเลย
อย่าเล่นนะ ดูกันกับน้อง
มึงเบียด
ก็ได้
เร็วไหม
เจ้าของ
สลึงหนึ่งฮะ
เร็วทะเลาะก็
มึงเบียดเจ้าของ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยพุทธมาสิชน
อันนี้เสียบ่ได้แต่ก็บ่เข้า
สิชนเป็นมึงนะ
เอาอยู่
สายชาร์จบ่เอามาบ่ต้องเว้าหาดอก
อุ้ยสายลุง สายลุง
แม่ใส่ลุงอย่าไปชี้นะมือ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวป้าแจ่มสิทันเราไงก็เลยต้องไล่สาย
แม่ดูใส่ลุงถ่ายใส่ลุงเร็ว
ลุงอยู่ไหน
นั่นไงเดี๋ยวต้นไม้มันบังอยู่เพิ่ง
แม่ไม่เห็นเลย
ทีวีก่อน นั่นอ่ะ อ้าวเอาไปแล้วนั่นไง
ไง
สวยมาก
สาย
อืออือ
โอ้ยมัน
ลุง
อือ
บัง
สายลุง
มันบังแม่ไม่เห็นหรอก
สายลุงสายลุง
ใส่ละโอ้ยพันตำ
เอาน้องชี้
อยู่ในกล้องมันไม่เห็นหรอกลูก
อุต้าน้องชี้ น้องชี้แล้ว
จกดากมาดูดเลย เห็นลุงบ่พี่น้อง
อุ้ยสวยอ่ะ
สวยอยู่นะเห็นไกลๆลิบหลีลิบหลี
มีซีลุงต่างๆ
จ้า
ลุงกินน้ำ
หมู่ด้วย
โบต้าน้อง
จกหูดากมาดูด
หนูจกแล้วเฮ้ยพ่อ
บ่เสียดอกจกไหมป้าดลุงสวยๆพี่น้องก็อยากได้ช็อตขอจอดก่อนบังอยู่แล้ว
แม่ จ้า
บ่เห็นดอกมันไกลมันบังแหมหม้องนี้จอดแหมไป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 ขี่ออกไปทางพู้นจักหน่อย
เอาเอา
เข้าไปดอก
เสียบ
บ่เห็นชบ่เห็น
โบดาว
แม่แบบหนูหมด
จ้อย
โบดาวต้องจับมือกูเบืองมือกูแย่ตูด
เลย
ไม่กูครับไม่กูครับ
เดี๋ยวด่า
บ่เพิ่มอย่างน้อยก็บ่ลดี
อ แม่น้องมันจก
หือ
โอ้ย
บ่เพิ่มหลายอย่างน้อยก็บ่ลด
ข้อ ข้อลืม
เอาวะ
ลามึง
ไม่ครับ
อาเซ เอ๊ะล่ะ
เอาวะ
แต่เมื่อกี้มึงอาเซซะ
ไม่มี
นี่บ่
ถ้ามันเข้ามันนี่หมุนจืดหน้าจอ
เฮ้ย บิวจิชริ
นี่
แล้วแต่
ยา
คือแดง
บิวติดชาลียา
เนี่ยถ้ามันเข้าต้องเป็นแบบนี้
เอาแล้วเนาะ
เข้าแล้ว
ทำไมเขาน่ะ
ฮะ
ไหน
เข้า
เอาแล้วเนาะ
ตัวจริงเขานั่นเหรอ
เข้าแล้ว ขอบคุณสิบเจ็ดล้านดวงตาจ้า
นี่ถือไม่อ่ะไม่ใช่อันนี้เอาแค่คนที่ถือใหม่
แม่โบต้า ไลฟ์เปิดหลังคานะคะทุกคนเข้ามา ทักทายกันได้เด้อว่าจะเปิด
ชาลียา บิวติดชาลียา
ดันให้เขาเกียร์บ่ได้
ชาลียา บิวจิตชาลียา
หมุนค่ะ
แม่หนูพูดถูกไหมบิวจิตชาลียา
บิวจริยาจิต
หนูได้ยินพี่ตาบอกว่าบิวจิตชาลียาหนูก็พูดตาม
บิวจริยาจิตจริยา
ปิดชริยาค่ะ
โอ้ยพ่อนี่ไปทางนี้งามแฮง
จิตชาลียา
ว่าไปดอกเลยป่ะ
นี่ละ
ลุงคือเป็นสีแปลกๆมันคือบ่คือสีรุ้งบ้านเรานั่นคนละรุ้งอีหลีเลยเนาะแล้วเบิ่งทำไม
ลงอย่าง
คือรุ้งแบบโค้งๆแบบไม่โค้งเป็นยาวๆแปลกๆเอาข้อยมันบ่เห็น
นี่ดิ
ก็คงยังสั่น
ทำได้
แม่ทำไมมันมันเกิดจากอะไร
แม่รู้เกิดจากอะไรแม่
รุ้งเกิดจากรุ้ง
เกิดจากอะไรแม่